สว่างวาบอยู่ด้านหน้า ตอนนั้นใจผมตกลงตาตุ่ม คิดว่าต้องตายแน่ๆ แต่กลับไม่มีใครเป็นอะไร ทั้งผมและเพื่อนเรารีบขับรถออกจากบริเวณดังกล่าวโดยเร็วที่สุด ตอนนั้นผมก็ยังไม่เอะใจ แต่จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงหน้าบริเวณศาลเจ้า ต่อหน้าองค์พระแม่กวนอิมพอดี นี่จึงว่าเป็นเหตุปาฏิหาริย์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับตัวผม พอถึงรุ่งเช้า ผมและเพื่อนก็สำรวจความเสียหาย พบว่าเบาะรถมีรอยถูกยิง ด้านข้างตัวรถก็มีรอยแตก เนื่องจากปืนที่กลุ่มวัยรุ่นใช้ยิงคาดว่าน่าจะเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ แต่ก็แปลกและก็โชคดีมาก ที่ผมกับเพื่อนทั้งสองคนไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย ถัดจากนั้นหลายเดือนก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาด